สวัสดีเจ้า ปิ๊กมาพบกับรายการนิ่มพาเที่ยวพาชมเจ้า รายการนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวยังสถานที่สวยงามและน่าสนใจ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลป่าบง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวยังวัดไชยสถาน ซึ่งมีความน่าสนใจก็คือ เจดีย์เก้ายอด วิหารไม้สักทอง และพิพิธภัณฑ์อีกมากมายเจ้า ตัวกันมาพอเลยนะเจ้า
วัดไชยสถานเดิมเลยก็เป็นวัดร้าง มีเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่สามงาน ต่อมาพ่อใจ ซึ่งเป็นชาวบ้านในละแวกนี้ ก็ได้มีศรัทธาที่จะเริ่มก่อสร้าง เริ่มสร้างวัดขึ้นมา แรกๆเดิมก็ชื่อว่าวัดน้อย ต่อมาชาวบ้านศรัทธาเห็นว่าเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณของพ่อใจก็เลยตั้งชื่อว่าวัดใจสถาน ต่อมาหลายชั่วอายุคนขึ้นมาก็เรียกกันเพี้ยนมาเป็นวัดไชยสถาน ก็เรียกติดต่อกันมาจนถึงบัดนี้ นับตั้งแต่นั้นจนถึงบัดนี้ก่อนหน้านี้ก็มีเจ้าอาวาสรวมทั้งหมด สิบเอ็ด รูปด้วยกัน รูปสุดท้ายก็คือเจ้าคุณพระมงคลสิริ หลวงปู่ครูบาอินคำ ซึ่งหลวงปู่ได้เป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จนถึงวันที่ละสังขารคือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมทั้งหมดก็ หกสิบเก้า พรรษาได้ หลังจากนั้นพระอาจารย์ก็ได้รับพระบัญชาจากพระเดชพระคุณพระพรหมมงคล หลวงปู่ทอง สิริมังคโล อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าศรีจอมทอง ได้ส่งพระอาจารย์มารักษาการที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้ดำเนินรอยตาม ที่ครูบาอาจารย์ท่านฝากฝังไว้ ซึ่งณปัจจุบันนี้นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา ทางวัดเราก็จัดให้มีการประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานในแนวสติปัฏฐานสี่ มีการเดินจงกรมและก็นั่งสมาธิ ส่วนพระอาจารย์ก็จะเป็นพระ วิปัสสนาจารย์คอยสอบอารมณ์ให้กับผู้มาประพฤติปฏิบัติ จุดที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มาวัดไชยสถาน พระพุทธเจดีย์เก้ายอดนั้น อันดับแรกเราเข้ามาซ้ายมือ ก็จะเป็นกุฏิเดิมของหลวงปู่ครูบาอินคำ เดินเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นพิพิธภัณฑ์ มีพระพุทธรูป แล้วก็มีวัตถุโบราณมากมายให้ได้ชมกัน พอเดินเข้ามาอีกก็จะเห็นสรีระร่างของครูบาอินคำบรรจุอยู่ในหีบแก้ว ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์ก็คือร่างของท่านก็ยังคงสภาพเดิมและด้วยอานุภาพของฌานของญาณของท่าน ก็ทำให้เราได้ทราบว่าพระอริยสงฆ์เมื่อประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ยแม้แต่สรีระของท่านแม้จะจิตวิญญาณออกไปแล้วแต่ร่างก็ยังคงสภาพเดิมอยู่ต่อมาขวามือก็จะเป็นวิหารไม้สักทอง วิหารไม้สักทองซึ่งมีขนาดใหญ่ มีสองชั้นใช้สำหรับประกอบศาสนพิธีทั้งชั้นบนชั้นล่างเลย มีลายฉลุแกะไม้สักเป็นลายล้านนาวิจิตรงดงามมากก็ให้ได้มาชมกันเป็นวิหารไม้สักขนาดใหญ่เลย ด้านหน้าของวิหารไม้สักมองย้อนขึ้นไปก็จะเป็นโบสถ์พระเจ้าทันใจพระเจ้าทันใจที่นี่ก็จะมีสองสององค์ มีด้านนอกหนึ่งองค์เป็นเทพทันใจด้านในเป็นพระเจ้าทันใจ นี่สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยคณะศรัทธาในยุคนั้นเป็นโบสถ์พระเจ้าทันใจไว้สำหรับ ให้ญาติโยมจะได้มาอธิษฐานจิต ถัดมาก็เป็นพระพุทธเจดีย์เก้ายอดก็คือมีทั้งหมดเก้าองค์ด้านบนก็มีองค์ใหญ่อยู่ตรงกลางลายล้อมด้วยองค์เล็ก ด้านล่างก็เป็นห้องโถงสำหรับกราบไหว้มีพระพุทธรูปทรงพระพุทธชินราชเป็นพระประธานอยู่ด้านล่างเราก็สามารถเข้าไปกราบไหว้นมัสการได้ ด้านข้างพระพุทธเจดีย์เก้ายอด ก็จะเป็นโบสถ์ไม้สักอีกหลังหนึ่งไว้ประกอบศาสนพิธีเช่น มี กฐินมีงานบวช ก็สามารถประกอบพิธีนั้นได้ ที่สำคัญที่สุดก็คือให้มา ลองประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในแนวสติปัฏฐานสี่ดูว่า ความพ้นทุกข์เป็นอย่างไรชีวิตเราที่กำลังสับสนวุ่นวายอยู่ในขณะนี้ เราจะทำอย่างไรให้อยู่ท่ามกลางความทุกข์นั้นได้ด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญานั่นเอง นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี เรา ใช้ความเพียรให้เกิดปัญญาชีวิตเราก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองและถึงความพ้นทุกข์ทั้งในปัจจุบันและ ในชาติหน้าก็ขอเจริญพรอำนวยอวยพรให้โยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ได้มีโอกาสมาประพฤติปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญาโดยทั่วกันเจริญพร
สำหรับคุณผู้ชมที่พอกอยหากิจกรรมดีๆในวันหยุด นิ่มพาเที่ยวพาชมขอแนะนำวัดไชยสถาน ตำบลป่าบง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งภายในวัดจะมีบรรยากาศที่ร่มรื่น เหมาะแก่การมาทำบุญและการมาเที่ยวชม จะมาคนเดียวก็ได้หรือว่าจะมากับครอบครัวก็ดี แล้วปิ๊กมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าว่าน้องโบจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนแหม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวปิ๊กไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า